สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า KAWASAKI ER6N รถนี่ชมก่อนจะตัวสุดท้ายเลยนะ ปี 15.16 รถโครงดำสีเป็นสีเทานะ สีเทาดำนะ ไม่รู้ในคลิปจะเห็นหรือเปล่า นี่ก็คือตัวนี้เลยตัวโฉม 16 เลย เทาตัดเขียวและคันนี้ของแต่งแท้ทั้งคันดูกันเลย มีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับคันนี้นี่เอาแต่งแท้โหดๆกันเลย ปั๊มบน Brembo นะปั๊ม Brembo ก้านกระทุงเบลเลอร์เลย กระจกไฟแฮนด์อันนี้ไม่แท้ชิวหน้าทรง K2 ไฟหน้าลมฟิล์ม smoke ดำปีเลยมันโคตรดุเลยนะการหม้อน้ำนะครับกันล้ม RSV นะครับผมโอ้โหท่อ AKRAPOVIC แท้นะครับ full มาเลยตั้งแต่ต้นจันปลายเลยท้ายสั้นตรงรุ่นของโมโตรันนะครับผมไฟเลี้ยว LED 4 ดวงนี่มีใส่ท้ายสั้นแล้วใส่กันดีดให้ด้วยอีกหล่อเลยหล่อไงเป็นไงผมบอกแล้วยางหน้าหลังนี่โคตรเยอะนี่ลอโซทีเลยนะเบาะเดินเปลี่ยนหนังใหม่นะครับเบาะเปลี่ยนหนังเดินตะเข็บขาวโหเบาะหนังด้านด้วยสวย <laughs> จะไม่พูดไม่ได้นี่ทางนี้เลยกันสะบัด Hyper Pro RSV ตัวนี้เป็นออโต้นะครับก็คือตกหลุมสะบัดปุ๊บอยู่เลย นี่แฮนด์แต่งว้าคันนี้กุญแจ2ดอกนะดูเลขไมล์กันเลยครับเลขไมล์คันนี้ 32,000 เท่านั้นนะฮะคันนี้ service เรียบร้อยน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่ไล่ระบบความร้อนเรียบร้อยแล้วขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผม นะ ฟังเสียงท่ออาคาแท้ดิ โอ้โห แล้วเสียงวาล์วอย่างเงียบมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับ อุ้ยครบ ไง สูงต่ำ ซ้าย ขวา เป็นไง ซ้ายขวาไฟเลี้ยว LED นี้สวยดีว่ะ ไฟเบรก โอเค สำหรับเจ้า KAWASAKI ER6N รถปี 15.16 คันนี้โอ้โหจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะจัดไป 3,000 จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง 3,400 3 ปีเท่านั้นและของแต่ง full เลย full เลยอย่างที่ผมบอกไป Brembo ท่อกันสะบัดหล่อของแต่งไม่เยอะแต่ว่าแพงน่าดู <laughs> แพงน่าดูมีราคาเงินสดนะเงินสดจัดไปครับคันนี้ 79,500 เท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ 089-1218309 ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTCC ดีรับสาย หรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับ เราอยู่สมุทรสาครพระราม2ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้านอาร์ม UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม Line @armutcc อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมจะขอรูปเพิ่มคลิปเพิ่มคันนี้ยินดียินดีมากๆครับผมจะดูคันไหนที่ร้านบอกมันเลย มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมง ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ อาร์ม UTCC ด้วยนะครับ อาร์ม UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ